สวัสดีค่ะ ปลูกง่ายที่สุดในสามโลก สวยๆอย่างนี้ประดับโต๊ะทำงานมุมนั่งเล่น เดี๋ยวเรามาทำดูนะคะ อุปกรณ์ก็ ช่วงนี้ป้าปังก็กำลังหลงไหลสับปะรดสีอยู่นะคะ ก็เห็นว่ามันปลูกง่ายที่สุด ปลูกง่ายจริงๆ ดูแลก็ง่าย แล้วมันก็น่ารักด้วย อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากวุ่นวายนะคะ ก็มีกระถาง แล้วแต่เราจะเลือกที่ป้าปังเลือกก็ใบละ20 บาท แล้วก็หินสี หินภูเขาไฟ แล้วก็มีตัวสับปะรด ทิลแลนเซียนะคะ ที่มันจะเป็นกออยู่ เราก็มาแยกนะคะ แล้วก็อย่าลืมก็คือมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อย ทำงานก็ต้องใช้เครื่องมือใช้ที่คีบนะคะ มือเราจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับ ดินหรือขุยมะพร้าวโดยตรง เซฟตี้ตัวเอง สับปะรดสีทิลแลนเซียนะคะ ที่ป้าปังเอามา ชำมาปลูก เขาก็จะเป็นพืชที่เป็นรากอากาศ มันก็ไม่ยากก็เพียงแต่เอามาตั้งไว้ แล้วก็เอาหินภูเขาไฟ มาทับ พอรากเขายึดแล้วเขาก็จะแน่นเองนะคะ เขาไม่ต้องการน้ำมาก สำหรับคนขี้เกียจ <laughs> ว่าไปเนาะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา คือเขาไม่ต้องการน้ำมาก สัปดาห์ละ2ครั้งก็พอนะคะ แล้วก็เอาไปวางที่โต๊ะทำงานมุมนั่งเล่นอะไรน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เห็นไหมงามแล้ว ง่ายมากเลย สะออนอีหลีเด้อค่ะ จน ได้แต่งก่อนพุละ <laughs> มาฟังเบิงก่อนป้าปังแต่งให้สับปะรดสี แอมแอมเข้าขี้เมียงบ่ได้แต่งมาเป็น30 ปีแล้ว ลองเบิ่งเนาะ หลงไหลใคร่ยนฉงนจิต ต้นเล็กๆกระจิริดผิดจากหมู่ อันสับปะรดหลากสีมีให้ดู ม่วงชมพูฟ้าแสดยามแดดงาม ใบเล็กเรียวแหลมแทงแสงแห่งล่า หลากต้นกล้าหลากหน่อกอสองสาม ปลายใบมีสีสวยแดงม่วงคราม สุขใจยามนั่งมองเพลิน เกินพรรณนา จบละ <laughs> สะออนแห้งจนแต่งก่อนให้ งามอีหลีเป็นตาฮักตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกง่ายๆ แก้เหงาคลายเครียด ทำให้สดชื่นมีชีวิตชีวา ขอขอบคุณที่ติดตามป้าปังนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ติดตามป้าปังป้าก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ละ <laughs> ฝากคำคมดีๆคือเก่า ปัญหามีไว้แก้ไข ปัญหาใหญ่แค่ไหนย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณค่ะ